สวัสดียามเช้านะ วันนี้ก็พบกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นก็เผื่อบางคนยังไม่รู้จักนะสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็จะรู้จักนะผมอาจารย์ wisit boonsom นะครับ สอนวายสายไฟ สอนซ่อมหัวฮอนเกียวโต้วายสายไฟก็มีทั้งเครื่องเบนซินและดีเซล common rail นะครับ <coughs> ถ้าอยากจะเรียนวายสายไฟก็มาเรียนได้ครับ ก็ให้เบอร์ไว้ก่อนก็ได้นะ เบอร์ 0815140369 0815140369 ผมอาจารย์วิสิตนะครับ หรือเข้าเว็บไซต์ก็ได้ www.wiring-jz.com นะวันนี้ก็จะพามาดูคร่าวๆของ Nissan Cefiro นะ Cefiro ตัวนี้นะก็จะวางอยู่ใน V เครื่องเป็นเครื่อง VQ 20 VQ 25 VQ 30และ2,000 2,500 และ 3,000 cc นะครับ Body EA 32นั่นคือ body ของเขานะ ตัวนี้ก็ผลิตก็ประมาณปี 1997 นะครับ 1997 1997 ก็มันเป็นวงจรไฟฟ้า wiring นะ ถ้าใครจะเรียนวายสายไฟก็ต้องมีคู่มือหนังสือจริงเป็นประมาณนี้แหละนะ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของพี่บัณฑิตที่อยู่การบิน ถ้าพี่ได้ยิน YouTube ก็ทักผมมาด้วยนะพี่เขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Cefiro นะก็มาเรียนเสร็จเรียบร้อยพี่เขาก็ซื้อเครื่องมือสองมาหนึ่งตัวขึ้น stand เช็คทุกเส้นทุกสายเลยด้วยตัวเองนะไม่ธรรมดาแฟนพันธุ์แท้ ไม่รู้พี่ยังจะได้ยินช่อง YouTube นี้อยู่เปล่า <coughs> เขาสนใจมากนะพี่เขาใช้ตัวนี้อยู่ วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องของวิธีการดูปลั๊กของนิสสันกันแล้วกันนะ ให้ข้อมูลพอเป็นสังเขปนะ ก็คือถ้าเราจะเรียนจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาก แต่มันก็ไม่ได้ง่ายนะสำหรับช่างพวกนี้เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ เมื่อเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่เครื่องยนต์ที่ควบคุมด้วย <coughs> กล่อง ECU เราก็ต้องติดตามหาความรู้หาผู้ที่ถ่ายทอดความรู้ชี้แนะให้นะครับ ถ้าเรารู้มันแล้วมันก็ไม่เรื่องยากนะเพราะทุกวันนี้มันก็จะมีเครื่องมืออ่านรหัสลบโค้ดให้เราด้วยนะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะ ก็จะพามาดูตัวนะได้เปิดให้ดูเรื่องกล่อง ECU เลยกันมาดูที่ปลั๊กมันนะ ตัวนี้เป็นปลั๊กนะ แต่ปลั๊กตัวบนนี้นะเขาเรียกว่าปลั๊กสี่แถวนะครับ ตัวนี้นะ โทษที ตรงนี้เป็นสามแถวนะ สังเกตเห็นมันจะมีสีดำกับสีขาวเห็นไหมครับดำขาว ปลั๊กสีดำคือปลั๊กตัวผู้นะปลั๊กสีดำปลั๊กตัวผู้เอาประกบกันเนี่ย วิธีการดูไหมหนึ่ง <coughs> ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ <coughs> ตัวนี้101นะ AN อะไรเนี่ย A801 นะตัวนี้เอาไว้สำหรับไปดูสีสายไฟ นะไปดูสีสายไฟคือเราก็มาดูนี่นี่ไหมครับ เส้นนี้ก็จะบอกว่าสีแดงคาดดำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีกล่องนะ ECU เครื่อง ECU เกียร์ ตรงนี้ต้องไปดูนะว่าตรงไหนเป็น ECU เครื่อง ECU เกียร์เพราะฉะนั้นสายไฟ ที่ลิงก์มาเข้า หน้าปลั๊กเนี่ย เขาจะบอกโค้ดพวกนี้ไว้เพื่อให้เราไปดูสีสายไฟนะ สีสายไฟแล้วก็ถ้าเป็นลักษณะ ลูกศรชี้แล้วก็จ้ำจุดนี่คือสายไฟมันต่อเข้าหากันนะ สายไฟมันต่อเข้าหากัน <coughs> เพราะฉะนั้นสายไฟที่ออกจากหน้าปลั๊กกล่อง ECU ทุกเส้นนะเราจะรู้หมดเลย ก็เราจะไล่จากนี่ไป มันก็จะไปเจอเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับ ไล่ไปก็ไปเจอเซ็นเซอร์ทุกตัวแหละนะนี่คือวิธีการไม่ได้ยากเลยนะ อันนี้ก็จะให้เป็นข้อมูลเบื้องต้น ถ้าอยากจะเรียนเชิงลึกนะ ก็ ติดต่อมาได้ที่อาจารย์วิสิทธิ์นะครับ 0815140369 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับผม